สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องกัสโตะคุงนะครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดเผยรูนไอเทมพลังแฝง และก็การหลบอันติ Allain ที่ผมก็ใช้อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ชื่อในเกมผมคือ MC คิโตะนะ คือใครจะมา1-1ก็ได้นะครับ แล้วก็อยู่แองแพทินัมนะครับ มาดูรูนไอเทมพลังแฝงกันเลยครับ เริ่มที่ไอเทมนะครับไอเทมป่าจะมี ดาบฟาร์มโซลิเวอร์ รองเท้า ตีไวนะครับดาบคิ แล้วก็โอมิอาร์มดาบแดงแล้วก็ไอ้อะไรนะ ก่อเกิดนี่เซตที่2แล้วครับก็จะเป็นเซตแบบพวกเก่งไง เอาแบบ เซตโยนครับก็จะเป็น รองเท้ากันทีซีน้ำแข็ง ก็อะไรก็ไม่รู้นะไอ้ไหนไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ดาบ คิเช่นเคยแล้วก็ ดาบดูดเลือดนะเรียกดาบดูดเลือดง่ายดีแล้วก็เกาะสะท้อนนะ เป็นเซตแบบ เซตโยนเกมนะครับผมเราไปดูเซตต่อไปกันเลยเซตที่3ก็จะเป็นเซตแบบ เล่นตำแหน่ง offlane นะครับก็จะมี รองเท้าคาทีซีดาบคิ โอมิเอ้ยขอโทษครับก็จะมีเป็น อีฟิกคลอเกาะน้ำแข็ง ตัดเลือดแล้วก็ล็อกชิลนะ ก็นั่นแหละ นะ แล้วไปดู รูนกันเลยครับรูนที่ผมใช้กับ Allain นะครับ ก็จะมีเลด แรมเพจ สปิริตดราก้อนคอลอีกนะครับก็คือเซตนี้เป็น ความคิดผมนะก็คือแรงสุดแล้วในเซตที่เคยจัดมานะครับผมมาที่พลังแฝงก็จะใช้ จะเป็นอันเนี้ยเคลื่อนที่แล้ว หลังจากเคลื่อนที่แล้ว ยังไงได้ damage หรือความเสียหายเพิ่มนะ แล้วก็อันนี้ก็เพิ่ม damage นะครับ ได้รับ พลังโจมตี 10 ถึง 13 ถึง 38 หน่วยและเวทนะครับ ส่วนอันนี้ก็ตีไปเรื่อยๆก็ได้ฟื้นฟูอ่ะนั่นแหละอันนี้ก็ฟื้นฟูนะฮิวนั่นแหละ <laughs> ขี้เกียจอ่านคำอธิบายขอโทษนะครับผม ก็ไปดูวิธีการหลบอันติ Allain กันเลยนะครับตัดไปในเกมเลยนะไม่ผิด เฮ้ยอันนี้ไง ใช่ต้องปรับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เลือกเป็นเป้าหมายอย่างเดียวเลย นี่ไงอย่างนี้ วิธีอันติซ้อน Allain หรือวิธีการหลบอันติ Allain นะครับถ้าเล่น Allain ด้วยกันจะรู้นะครับแต่เมื่อกี้ลืมเฉยนะเนี่ย จาก เลือกตัวตีป้อมและคีใช่ไหมเลือกเปลี่ยนเป็น เลือกเป้าหมาย นี่ ดูนะ นี่คือการหลบอันติของ Allain นะครับผม <coughs> คลิปนี้มีสาระหน่อยนะ ปุ๊บนี่กด เลือกเป้าฮีโร่เนี่ยในรูปฮีโร่อะ แล้วจากนั้นก็กด ulti ไม่ต้องกดล่างไปแต่ก่อนนะกด ulti ไปเลยคลิปนี้ขอจบด้วยเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้คือ ขอลาไปก่อนนะครับผม ไปแล้วนะครับพื้นที่เต็มแล้ว